ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก 5-4 วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่ 1 นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าจะตัดสินหรือไม่ตัดสินมากกว่านะครับแต่ว่าผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกบอกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้นแต่ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องท่านตัดสินมาแล้วแล้วเป็นตุลาการที่มีความรู้ความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่ายังมีภารกิจอีกเยอะนะครับปัญหาพี่น้องประชาชนก็อีกเยอะก็ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยเรียนครับบ้านเมืองก็มีคนเก่งอีกหลายท่านนะครับก็สามารถเข้ามายืนตรงนี้แล้วก็ทำงานต่อไปได้จริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองมีเยอะนะครับแต่คนเราก็สามารถทำหน้าที่ช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ในแต่ละหน้าที่วันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมีใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไปกล่าวร่วมตรงนั้นดีกว่านะครับวันนี้เรา น้อมรับตัดสินและเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่านะครับให้กระบวนการ ทางด้านนิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่านะครับในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในงานในการแปลง คำพิพากษาว่าตรงไหนเป็นอย่างไรยืนยันว่าตลอดเวลาที่ทำงานมา ในจุดเนี้ยในตำแหน่งหน้าที่เนี้ยผมได้ทำอย่างเต็มที่แล้วทำด้วยความบริสุทธิ์ นะครับไม่ได้มี ปัญหากับใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งใครเป็นการส่วนตัวเลยคำถามคือว่านโยบายของรัฐบาลนี้ที่มีการประกาศออกไปแล้วเนี่ย ผู้ที่มาสืบทอดตรงนี้จะทำต่อหรือเปล่า ผมเรียนตรงผมตอบไม่ได้นะครับผมไม่ทราบใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ทราบว่าเรื่องของพรรคร่วมจะเป็นกันอย่างไร นะครับอันนี้ต้องให้เกียรติกับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงท่าน นายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยเหมือนกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ